วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณสมฤทัยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะมีสถานะใหม่ละนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นนายกรัฐมนตรี เต็มรูปแบบนะครับ
นายกคนที่ ยี่สิบเก้า
เออใช่คือก่อนหน้านี้ความจริงก็ทำหน้าที่นี้มาโดยปริยายอยู่แล้วนะในฐานะเป็นหัวหน้าคสช.นะครับ
ของประเทศไทย ใช่ค่ะ
ก็ดูแลทั้งการบริหารทั้งนิติบัญญัตินะครับพอมีสภานิติบัญญัติก็บทบาทตรงนี้ก็ลดไปตอนนี้ก็กลับมาทำหน้าที่ที่จะเป็น ผู้นำบริหารสูงสุดเต็มที่แล้วนะครับ ก็อีกประมาณไม่ถึงชั่วโมงข้างหน้านะครับก็จะมีพิธี
ค่ะ
รับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็หลังจากนั้น ก็คงจะมีคำถามละนะครับว่าในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย บทบาทหรือการวางตัวของพลเอกประยุทธ์จะแตกต่างจากที่ผ่านมาแค่ไหน
ค่ะ
คือที่ผ่านมามีบทบาทไม่เป็นหัวหน้าคสช.เนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะ มีอำนาจสูงสุดก็ตามนะครับแต่ว่าในฐานะที่เป็น หัวหน้าคสช.เนี่ยมันก็คงไม่มีอำนาจมากเท่านายกความรับผิดชอบก็อาจจะ ไม่มากเท่านะครับ
ดูเหมือนไม่โดยตรงไม่ใช่โดยตำแหน่ง
ไม่โดยตรง ใช่ก็มีสิทธิ์ที่จะบ่นที่จะต่อว่าคนได้สบายๆใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ต้องรับผิดชอบโดยตรงนี่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าในปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ท่านพูดอยู่ทุกคืนวันศุกร์เนี่ย มันเป็นปัญหาที่ค้างคามาจากรัฐบาลชุดก่อนๆท่านก็บ่นท่านก็วิจารณ์ซึ่งก็ถูกใจคนนะเพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนเขาเขาก็รับทราบแล้วก็คิดว่ามันถึงเวลาต้องแก้ แต่จากนี้ไปในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ก็คง ความท้าทายอยู่ที่ว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหาและพูดมาตลอดหลายสัปดาห์เนี่ยทางรายการคืนความสุขให้คนในชาติเนี่ย รัฐบาลของท่านจะจัดการกับมันยังไง
ค่ะ
อืม
ประเด็นที่ท่านพูดวันศุกร์ประเด็นหนึ่งที่คนอาจจะสงสัยเรื่องบทบาทเนี่ยแหละ บทบาทของหัวหน้าคสช.กับ กับบทบาทของนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะแบ่งหน้าที่ จะซ้ำซ้อนจะทับซ้อนกันหรือเปล่า เมื่อวันศุกร์ท่านพูดค่อนข้างชัดเจน ท่านบอกว่าถ้าเป็นเรื่องการบริหารราชการปกติเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของนายกก็บริหารไปทำงานไปตามปกติ
ครับ
แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่เร่งด่วนเป็นกรณีพิเศษที่ต้องใช้อำนาจพิเศษเนี่ย
อืมอืม
ก็จะใช้อำนาจในฐานะที่เป็นหัวหน้าคสช.ก็แน่นอนล่ะ ก็คืออำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว
ครับ เราก็หวังว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่ต้องใช้อำนาจในฐานะหัวหน้าคสช.นะ เพราะว่าถ้าต้องใช้นี้แสดงว่ามันต้องมีสถานการณ์ที่ผิดปกติ อย่างมากเลยจนกระทั่งระบบที่มีอยู่ไม่สามารถจะจัดการได้ต้องใช้อำนาจพิเศษในฐานะเป็นหัวหน้าคสช.ใช่ไหม
เมื่อวันศุกร์เนี่ยท่านยกตัวอย่างมาบ้างบอกว่าบางกรณีเนี่ยมันแก้ปัญหากันมาตั้งนานแต่ก็ทำไม่ได้อาจจะต้องอาศัยอำนาจพิเศษ
อืม
ท่านยกตัวอย่างกรณีเรื่องปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
อืมอืม
ว่าอาจจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเข้าเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบบางเรื่อง ท่านย้ำว่าบางเรื่องที่อาจจะต้องใช้อำนาจพิเศษค่ะ
ครับก็ก็อย่างที่บอกนะครับว่าก็หวังว่าจะสามารถใช้อำนาจนายกและจัดการปัญหาส่วนใหญ่ได้นะครับโดยไม่จำเป็นต้อง พึ่งพิงอำนาจพิเศษเพราะถ้าใช้แล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดคำถามนะครับว่าเอ๊ะรัฐบาลก็มีแล้วแต่ทำไมยังต้องใช้อำนาจนี้อยู่
อืม อืมอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึงเรื่องการใช้อำนาจพิเศษ คือท่านพูดถึงเรื่องการ เรื่องการศึกษา
ครับ
เรื่องที่มันมีปัญหาสะสมหมักหมมกันมาตั้งนานระบบต่างๆของเอ่อการศึกษาไทยที่มีปัญหามาก
อืมอืม
เมื่อวันศุกร์ท่านพูดเรื่องนี้ยาวเหมือนกันท่านบอกว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้อำนาจพิเศษ
ครับ อืม
ค่ะ
โอ้การศึกษานี่ความจริงมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ ความพยายามระยะยาวนะมันคง
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาแบบออกคำสั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะทำให้การศึกษาดีขึ้นใช่ไหม
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ
แต่ว่าโอเคละถ้าถ้าคิดว่าถ้าท่านคิดว่าการใช้อำนาจพิเศษจะเป็นจุดเริ่มต้น ของกระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยก็คงจะน่าสนใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าปัญหาหลายอย่างในประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมา รัฐบาลชุดก่อนๆเนี่ย บางชุดก็พยายามจะแก้ไขบางชุดก็ไม่สนใจนะครับความพยายามจะแก้ไขเนี่ยมันก็ติดขัดเรื่องกฎหมายติดขัดกับอำนาจที่มีอยู่ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่านักการเมืองอาจจะไม่มีความตั้งใจหรือความมุ่งมั่นที่มันชัดเจนไง ก็ไม่กล้าที่จะเดินหน้าหรือว่าชนกับปัญหาที่มีอยู่เพราะฉะนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์ ไม่ว่าจะใช้อำนาจในฐานะเป็นนายกหรือเป็น หัวหน้าคสช.ก็ตามนะครับแต่ถ้าสามารถทำให้กระบวนการแก้ปัญหามันเดินหน้าได้ผมคิดว่า คนก็คงต้องยอมรับล่ะนะครับ คือไปดูการสำรวจความเห็นของประชาชนต่อการทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์และของคสช.สามเดือนผ่านไปแล้วก็ยังก็ถือว่าอยู่ในอัตราที่ยังดีอยู่นะ
ยังเป็นที่น่าพอใจสำหรับคสช.เพราะว่าคะแนนก็ยัง
เออ ใช่ครับ อืม
เกินแปดถึงแม้ว่าเอ่อเดือนที่สามเนี่ยเห็นบอกว่าคะแนนลดลงมานิดนึง
เนี่ย
เอ่อแต่ก็คือลดลงมาในอันดับที่ก็ยังเกินแปดอยู่
นะครับแต่ก็คงต้องต้องตระหนักนะครับว่าเป็นการสำรวจความเห็น ในช่วงสถานการณ์เฉพาะจริงๆคือ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกตินะครับความรู้สึกของคนที่มีต่อคสช.
ต่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันก็ถูกกำหนดด้วยสถานการณ์ที่ผิดปกติใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
คือความคาดหวังอาจจะมีแต่ไม่ได้คิดว่าต้องแก้ให้ได้ภายในสามเดือน
ค่ะ และ
เห็นความพยายามเห็นลีลาเห็นคำพูดแล้วเออใช้ได้ น่าจะฝากความหวังไว้ได้
ส่วนใหญ่ก็พูดตรงกันบอกว่าช่วง สาม เดือนเนี่ยเป็นช่วงของเวลาฮันนีมูน
อืม
ยังเป็นช่วงที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้คือ แล้วเรื่องที่คสช.เข้ามาแก้ในแต่ละเรื่องเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่เห็นผลระยะสั้น เข้าไปแตะเรื่องปราบมาเฟียเนี่ยมันเห็นเลยว่า
ครับ เออ อืมอืม
มันได้ผล
ครับ
เรื่องที่สะสมมานานๆ แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องที่จะต้องทำแล้วก็อาจจะต้องดูผลในระยะยาวออกไป
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องการบริหารเรื่องการปฏิรูปเนี่ยเรื่องเรื่องเหล่านี้ก็ต้อง
อืม
ก็ต้องประเมินอีกทีนึงว่าคะแนนจะเป็นยังไง
ใช่เพราะว่าปัญหาหลักๆของประเทศเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของโครงสร้าง
ค่ะ
ซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขด้วยคำสั่งหรือว่าประกาศอย่างเดียวมันต้อง
อืม
จะมีวิธีการมีกระบวนการเข้าไปจัดการกับปัญหาการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับ การเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยซึ่งมันต้องใช้เวลามันไม่สามารถที่จะสั่งวันนี้แล้วก็วันรุ่งขึ้นเห็นผลทันที ผมว่านี่เป็นความท้าทายที่ที่ที่รออยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนคำตอบก็จะอยู่ที่หน้าตาของคณะรัฐมนตรีด้วยว่าจะมีใครอยู่บ้างนะครับ
จุดแรกเลย
ใช่ครับมันก็มีการคาดการณ์กันมาตลอดนะครับที่มีชื่อของคนทั้งหลายที่จะมานั่งตำแหน่งต่างๆเนี่ย ที่มันมีชื่อกลับไปกลับมาตลอดเวลานี่ผมคิดว่าคงมันส่วนหนึ่งเป็นเพราะสื่อมวลชนด้วยแหละนะ มันอยู่ที่สื่อมวลชนไปถามใคร
เพราะว่ายัง
ใช่ไหม
ตราบใดที่ รายชื่อยังไม่ปรากฏออกมาชัดๆเนี่ย
อ่าอืม
เอ่อ ก็อาจจะมีประเด็นพอมีชื่อแรกปรากฏออกมาก็เกิดคำถาม เอ๊ะเหมาะหรือเปล่าอะไรยังไง
อ่า ครับอืม
ไปเช็คไปเช็คมาก็เลยชื่ออาจจะเปลี่ยนไป
ใช่ใช่
ค่ะ
คือผมคิดว่าในในคสช.เองนะครับโดยเฉพาะตัวพลเอกประยุทธ์ก็คงจะ มีชื่อในใจแล้วล่ะนะครับชื่อที่สื่อมวลชนรายงานนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามาจากไหนนะ
ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วในคนที่จะตัดสินที่จะชี้ขาดก็คือพลเอกประยุทธ์ ในฐานะเป็นคนที่ต้องดูแลรัฐมนตรีทั้งชุดอะที่จะมาทำงานด้วยกัน
แล้วก็ต้องรับผิดชอบแหละ
ใช่ครับ
หน้าตาดีไม่ดีอะไรยังไงก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยแหละ
ใช่ครับแต่ที่แน่ๆก็คงต้องก็ต้อง เป็นไปตามที่คาดการณ์นั่นแหละก็เชื่อว่า จะมีรองหัวหน้าคสช.ทั้งหมดนั่นแหละไปนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ด้วย นะครับเพราะว่า ถ้ามองจากมุมมองของคสช.เนี่ยเดินมาถึงก้าวนี้แล้วเนี่ยมันคงจะไม่ต้องไปเกรงเกรงใจมากนักใช่ไหมในเรื่องของการที่มีภาพลักษณ์ว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีทหาร
ค่ะ
หลายคนนะครับเพราะว่า ถ้ามองจากคสช.ก็คงอยากที่จะเห็นความชัดเจนในแง่ของการกำกับการควบคุมเพื่อให้ทุกอย่าง เป็นไปตามที่คสช.เชื่อว่ามันดีกับประเทศชาตินะครับแต่ว่าฝ่ายอื่นจะมองยังไงนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่คสช.ก็จะมองอย่างนี้แหละว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาก็คงต้องเดินหน้าต่อไปแหละไม่ได้มีทางเลือกนะครับ
ไม่งั้นก็เสียเวลาเสียของ
เอออืม
ดิฉันตั้งข้อสังเกต เอ่อ อยู่ท่านหนึ่งตามโผเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์
อืม
ซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เอ๊ะ การจะส่งให้ทหารไปอยู่ในตำแหน่งนี้เหมาะสมหรือเปล่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์ดิฉันเข้าใจว่าท่านตั้งใจจะพูดถึง
อ่าอืมอืม
ท่านมีการพูดถึงพลเอกธนศักดิ์ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการเดินทางไปประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยเพื่อที่จะไปปรึกษาหารือต่างๆซึ่งตรงนี้แหละดิฉันคิดว่าเอ๊ะท่านจะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า
ใช่ ใช่ผมก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันเมื่อฟังแล้วเหมือนกับว่าท่านเจตนาที่จะพูดละ ว่าตอนเนี้ยทางด้านการต่างประเทศเนี่ยพลเอกธนศักดิ์ ผู้บัญชาการฐานสูงสุดเนี่ยเป็นคนที่ดูแลอยู่
ค่ะ
เหมือนกับส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าเนี่ยถ้าจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะท่านทำเรื่องนี้อยู่แล้วนี่เป็นการตีความของสื่อมวลชนนะครับ
อืม อ่า
หลายคนก็มองคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็ถ้ามีรัฐมนตรีต่างประเทศที่เป็นถึงพลเอก ก็ต้องมีคำถามมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ต้องอย่าลืมว่าภารกิจสำคัญ ประการหนึ่งของรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ และเป็นของรัฐบาลด้วยก็คือการไปแก้ภาพลักษณ์กับต่างประเทศใช่ไหมครับโดยเฉพาะประเทศตะวันตกที่ยังมองประเทศไทยด้วยสายตาที่ไม่มีความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่า
อืม
หลักการมันไม่ตรงกันตั้งแต่ต้นละตั้งแต่การที่คสช.เข้ามาบริหารประเทศ ตะวันตก หลายประเทศนะครับก็มองว่ามันขัดกับหลักการประชาธิปไตยนะครับ เหตุผลของของไทยที่บอกว่ามันก็จำเป็นเพราะบ้านเมืองมันวุ่นวายมันต้อง
อืม
หยุดการ ไม่ให้เลือดมันไหลมากกว่านี้เนี่ยตะวันตกก็ฟังแต่ว่า ก็อย่างว่าตะวันตกก็มีหลักการของเขาอะนะครับที่มันน่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
นักการทูตหลายคนที่ผมคุยด้วยเนี่ย คือเขาก็ติดตามสถานการณ์ประเทศไทยอยู่ใกล้ชิดอยู่แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นปรากฏการณ์เป็นเหตุการณ์ที่มันถูกตีความว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลักการประชาธิปไตยที่ยังเกิดขึ้นอยู่เช่น การจับกุมผู้ผู้ประท้วงหรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
อืม
อย่างเช้าวันเนี้ยที่มีรูปคุณวิระสมความคิดนะครับถูรูถูกังโดนตำรวจหิ้วหิ้วปีกหิ้วขานะขึ้นมาเชื่อได้เลยว่าภาพแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พอมันถูกรายงานกลับไปผ่านทางสื่อกระแสหลักทางโซเชียลมีเดีย
โดนหิ้วค่ะ ค่ะ
และถูกประโคมด้วยองค์กรทางด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ย ประเทศตะวันตกก็จะต้องอยู่ฐานะที่ต้องตอบคำถามอีกแล้วว่าอ้าวประเทศไทยก็ยังมีปัญหาพวกนี้อยู่นะ
ค่ะ
อาจจะมีความสัมพันธ์ปกติกับเขาได้ยังไงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่บางทีเราเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราจะนึกไม่ถึงว่ามันจะมีผลกระทบที่แรงขนาดนี้แต่ว่านักการทูตหลายประเทศในในสหภาพยุโรปก็บอกผมมาภาพแบบนี้แหละ เวลามันปรากฏในสื่อในประเทศเขาเนี่ย ก็จะถูกนักการเมืองซีกที่อาจจะมีหลักการประชาธิปไตยที่ค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ย ก็จะจี้มาทางรัฐบาลอ้าวประเทศไทยเขายังมีปัญหานี้อยู่นะอยู่ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงยังยังฟรีซอยู่ใช่ไหมยังแช่แข็งอยู่ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าเพิ่งจะไปทำอะไรมากกว่านั้นนะ
อืม
มันก็จะมีผลกระทบออกมาแบบนี้แหละที่ คนที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็คงต้องมีหน้าที่ในการที่อธิบายว่าที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแล้วก็รถแมพที่ทางคสช.ประกาศออกมาเนี่ยเดินหน้าไปถึงไหนแล้วยังไงและมันตอบโจทย์หลักเลยนะเพราะอย่าลืมว่า เสียงเรียกร้องจากประเทศเหล่านี้ก็คือว่าหนึ่งให้มันมีกระบวนการ ที่โปร่งใสที่คนเชื่อมั่นว่ามันจะนำประเทศไทยกลับไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก รัฐมนตรีโอ้ยหลายคนเลยเป็นทหารในครม.ชุดนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นทหารด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดคำถามมากขึ้นว่าไอ้รถแมพที่ว่าเนี่ย
มันจะไป
มันจะ มันจะสอดคล้องกับสิ่งที่โลกตะวันตก
อืม
ต้องการหรือเปล่า
ค่ะ
แต่คำถามใหญ่คุณคุณสมฤทัยก็คือว่าแล้วคสช.เขาสนใจเขาแคร์กับปฏิกิริยาประเทศตะวันตกมากแค่ไหนด้วย <laughs> อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยพลเอกประยุทธ์พูดอยู่หลายครั้งเหมือนกัน บอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาของต่างประเทศเนี่ย
อืม อ่า
ดูดีขึ้นแล้วนะ
อ่าอ่า
เพียงแต่ว่าทางนู้นเขาก็อาจจะยังพูดอะไรได้ไม่มากอะไรประมาณนั้น
อืม ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมันก็มีสูตรอยู่บอกว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าพลเอกธนศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศจริงเนี่ย เขาอาจจะมีการตั้งรัฐมนตรีช่วย ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นนักการทูต เป็นคนที่อยู่ในแวดวงของ เอ่อ กิจการต่างประเทศเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเพื่อที่จะช่วย เอ่อ ทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยอาจจะไม่ไม่ดูหนักเกินไปที่เป็นทหารทั้งหมด
อืมอืมอืม
แต่ก็คือยังมีนักการทูตมาช่วยอยู่
ครับครับคือเวลาพูดถึงเรื่องต่างประเทศในช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีสองส่วน คือการต่างประเทศที่จะเป็นความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านก็คือประเทศในอาเซียนสิบประเทศ
ค่ะ
และประเทศใน เอเชียอื่นอย่างเช่นจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลี ซึ่งในส่วนนี้คสช.เองก็เชื่อว่าไม่ค่อยมีปัญหามากนัก
ก็ทหารถ้ามาเป็นก็สามารถเอาอยู่อะดูแลได้
ถ้าคือ ใช่คือคือพูดคือพูดกันเข้าใจเป็นเอเชียด้วยกันยิ่งอาเซียนอีกเก้าประเทศของของของเราที่มีอยู่เนี่ยคสช.เชื่อว่าแทบไม่ต้องไปไปทำอะไรมากนักเพราะว่าอาเซียนหลักการชัดเจนมากว่าจะไม่มีการก้าวก่ายกิจการภายในของกันและกันและที่ผ่านมาท่าทีของเกือบทุกประเทศในอาเซียนก็ชัดเจนมากว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความเข้าใจสถานการณ์ในเมืองไทย แล้วก็แน่นอนยังยึดหลักการประชาธิปไตยอยู่แต่ว่าก็ถือว่าสิ่งที่คสช.ทำมาเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบวกที่จะทำให้ประเทศไทยกลับไปสู่ประชาธิปไตยและที่สำคัญก็คือว่าไม่ใช่ทุกประเทศในอาเซียนจะเป็นประชาธิปไตยหมดนะ
อืมค่ะ
ประเทศอย่างลาวเวียดนามนะครับ
อืมพม่า
พม่าเนี่ยเขาก็มีปัญหาภายในประเทศเขาอยู่เพราะฉะนั้นเขาคงไม่อยากที่จะ ชักศึกเข้าบ้านอ่ะเหมือนมาวิจารณ์ประเทศไทยเดี๋ยวก็โดนวิจารณ์กลับไปจะยุ่งเหมือนกันใช่ไหมครับหรือประเทศอื่นๆสิงคโปร์มาเลเซียเขาก็หลักการชัดเจนถึงแม้ว่าก็เป็นประชาธิปไตยเต็มรูปแบบในแง่รูปแบบจริงๆแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยก็ก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวที่มันยึดครองอำนาจมากี่สิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ก็จะมีคำถามเรื่องความเป็นประชาธิปไตยอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น กับอาเซียนเนี่ยก็อาจจะง่ายหน่อยยิ่งกับประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างจีนหรือญี่ปุ่นอินเดียเนี่ยก็ท่าทีก็คสช.ก็คงจะสบายใจได้ใช่ไหม
ค่ะ
ยิ่งจีนนี่ก็เปิดประตูต้อนรับเลยส่งทั้งคณะนักธุรกิจนะครับส่งทั้งนายทหารมาเยี่ยมเยียนกันซึ่งเป็นการส่งสัญญาณให้ชัดเจนว่าทางจีนเนี่ยไม่มีปัญหากับคสช.แต่ว่าอีกด้านหนึ่งสิที่เป็นที่เป็นภาระที่หนักหน่อยก็คือการที่จะต้องไปทำความเข้าใจ กับประเทศตะวันตกทั้งหลาย ที่คุณสมฤทัยพูดถึงเรื่องบทบาทของพลเอกธนศักดิ์นะครับถ้ามันนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจริงแล้วต้องมีผู้ช่วย
ค่ะ
ที่เป็นนักการทูตที่ช่ำชองเรื่องการเจรจาเรื่องของการไปสื่อสารกับต่างประเทศเนี่ย ก็มันก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่ได้ยินมา
อืม
แต่ก็ก็มีคน พูดแบบแซวๆเหมือนกันว่าก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนก็ดีเหมือนกันนะว่าคุณธนศักดิ์ก็
ดูแลแถบนี้
ดูแลอาเซียนแล้วกัน <laughs> เดินทางไปไหนจะได้ไม่ถูกสื่อมวลชนหรือถูกนักการทูตในประเทศเหล่านั้นตั้งคำถามมากนะ
ค่ะ
พอออกนอกเอเชียไปก็ให้
รัฐมนตรีช่วยไป
รัฐมนตรีช่วยคนนี้แหละก็ไป ไปเจรจาต้าอวยซะนะครับมันง่ายกว่าเพราะว่า
ค่ะ
อันดับแรกไม่ต้องตอบคำถามว่าทำไมทหารมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหม
อืม ค่ะ
ซึ่งมีคำถามแน่อย่างแน่นอนนะครับผมว่านี่ก็เป็นเป็นความท้าทายอีกอันหนึ่งล่ะของรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งแล้วกันที่อย่างนี้นะเพราะว่าเราก็เชื่อแน่ว่ามันก็คงจะต้องมีประยุทธ์สองเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆคงไม่น่ามีปัญหามันความมั่นคงก็คงจบไปละนะครับ
ความมั่นคงเนี่ย เอ่อ มีตำแหน่งหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกลาโหม เอ่อ ที่ผ่านมาก็มีชื่อนั้นชื่อนี้ แต่ถึงที่สุดสุดท้ายเนี่ย ชื่อเหมือนกับเกือบจะนิ่งแล้ว ว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะควบ
อ่า อืม
แล้วก็เท่าที่ฉันไปสอบถามกับทางทหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่เขาอธิบายความสำคัญของรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้สำคัญอะไรมาก
อ่าอ่า
คือแค่ไปนั่งเฉยๆคล้ายๆตำแหน่งปลัดนั่นแหละ
ครับ อืมอืม
เพราะว่าความสำคัญของในส่วนกองทัพอะไรต่างๆ อยู่ที่ตำแหน่งผบทบ ผบเหล่าทัพอะไรมากกว่า
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์ไปนั่งก็คือ เอ่อ ไปนั่งเป็นองค์ประธานดูแลความเรียบร้อยเฉยๆ
อืมครับ
ค่ะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็คงโฟกัสที่ด้านเศรษฐกิจ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะมาเป็นมือเศรษฐกิจของรัฐมนตรีประยุทธ์หนึ่ง
อืมอืม
เอ่อ ชื่อที่ออกมาเนี่ยก็ชื่อหม่อมอุ๋ย ซึ่งชื่อหม่อมอุ๋ย หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ยก็มีอยู่สอง ออปชั่น อย่างแรกก็คือเป็นรองนายกที่คุมด้านเศรษฐกิจ อีกโผหนึ่งก็คือบอกว่าอาจจะไปอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
อ่าอ่า
แต่ดูเหมือนกับว่าความเป็นไปได้เนี่ยช่วงหลังจะให้น้ำหนักที่รองนายกด้านเศรษฐกิจมากกว่า แล้วก็รัฐมนตรีคลังก็เป็นท่านอื่น
ใช่ครับ
ก็มีชื่อคุณอภิศักดิ์
อืม
แล้วก็ล่าสุดมีชื่อคุณสมหมายภาษี
อ่า
บอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยสมัยรัฐบาลขิงแก่ แต่ครั้งนี้อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ
<laughs>
ก็ต้องรอดูว่าว่าสุดท้ายใครจะไปเป็นมือเศรษฐกิจอะค่ะ
ครับ อืม คือถ้าเราไปดูภารกิจที่รอรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่ข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันมีเรื่องเฉพาะหน้านี้เยอะมากเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยมันถูกอัดอั้นไว้นานไง
ค่ะ
อย่าลืมว่าปีกว่าๆที่ผ่านมา
เหมือนนิ่งไปหมดเลย
เหมือนเหมือนนิ่งและเหมือนว่าประเทศไทยไม่มีรัฐบาล
ค่ะ
นะครับรัฐบาลสุดท้ายคือรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ผมว่าในหนึ่งปีหลังเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาต้องเผชิญหน้ากับ ปัญหาการเมืองนะครับแล้วก็ ตัวท่านเองก็ไม่ได้สามารถที่จะมีอำนาจเด็ดขาดในการกำกับการทำงานของรัฐบาลนะครับก็ถูก แรงกดดันจากหลายด้านเพราะฉะนั้นปัญหาหลายอย่างมันก็ถูกถูกดองแล้วก็มันก็มาปะทุกันในช่วงนี้แหละนะครับ เช้าวันนี้กรุงเทพธุรกิจนะครับได้ได้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นว่ามันมีภารกิจเร่งด่วนอะไรบ้างที่ รอรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่นะครับ เรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะครับตกต่ำทุกเกือบทุก
ค่ะ
สินค้าเลยนะครับ
ที่แรงหน่อยตอนนี้ก็คือเรื่องราคายาง
อืม ยางพารานี่ซึ่งก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังมาจากรัฐบาลชุดที่แล้วนะอย่าลืมนะนะครับเรื่องของเนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังปาล์มน้ำมันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของเรื่องพลังงานนะ
อืม เรื่องพลังงานนี่ก็ร้อนขึ้นมาเลย
เป็นเรื่องเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเพราะว่า อย่างที่เราทราบกันว่ามันมีการประเมินกันนะครับว่าถ้าดูจาก ไอ้แหล่งพลังงานทั้งหลายที่มีอยู่ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันที่มีอยู่เนี่ย อีกมันก็มีพอที่จะใช้อีกเพียงไม่กี่ปีข้างหน้านี้เองไม่ได้หมายความว่ามันหมดแค่นี้นะหมายความว่าที่ขุดพบที่เป็นแหล่งที่พ้นพบอ่ะ
ค่ะ
มันใช้ได้ไม่ถึงสิบปีก็จะหมดละ แต่ไม่ได้หมายความว่าใต้ดินไม่มีอีกนะแต่ว่ามันไม่ได้ค้นพบยังไม่ได้มีการไปเดินหน้าไปสำรวจตรวจสอบว่ามันมีอยู่แค่ไหนยังไง
อืม ค่ะ
แล้วอย่าลืมว่า ทุกวันนี้เรา พลังงานที่ใช้ทุกวันนี้คือไฟฟ้าที่ใช้ทุกวันนี้มันมาจากจากแก๊สธรรมชาติ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากพม่า นะครับแล้วคำถามใหญ่คือว่าเมื่อพม่า กลับมาสู่ภาวะปกติ เศรษฐกิจเดินหน้าเต็มที่เนี่ยความจำเป็นในการใช้พลังงานของพม่าก็จะมีมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่พม่าจะเอาพลังงานไปใช้เองแต่นี่จะขายไทยเนี่ย
อืมจะให้เรา อืม
มันก็จะเป็น ภาภาระภาวะที่มันท้าทายประเทศไทยว่าเราจะชดเชยแหล่งพลังงานได้ยังไง นะครับและแน่นอนก็มีปัญหาเรื่องของปตท.ที่ก็ตกเป็นเป้ามาตลอดเรื่องของสัมปทานทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าที่คนไม่คาดคิดว่าจะกลายเป็นเรื่องเผชิญหน้าได้คือเรื่องของการเนี่ยที่มีมาจับมีคนมาเคลื่อนไหวเรื่องให้มีการปฏิรูปพลังงานเนี่ย
ไปจับ อืม คือมี มีหลายประเด็นก่อนหน้านี้ก็คือประเด็นเรื่องคณะกรรมการสรรหา
อืม อืม
คนที่จะมาเป็นสปช.ในสายของพลังงานเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคุณสมฤทัยเกี่ยวเพื่อนบ้านของเรานะครับตอนนี้อินโดนีเซียก็ หมดเดินหน้าของเขาทางการเมืองก็ชัดเจนแล้วนะครับหลังจากที่ ศาลรัฐธรรมนูญยกฟ้องนะครับยกคำฟ้องยกคำร้องไงที่ให้มีการ
ค่ะ
ตรวจสอบหรือว่าประกาศให้การเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมาเป็นโมฆะก็ถือว่าตอนนี้โจโกวิโดโดนะครับผู้ว่าจาการ์ตาเนี่ยก็ เป็นผู้นำคนใหม่ของอินโดนีเซียแล้วล่ะ
ค่ะ
มีการสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะครับกับโจโกวิโดโดนะครับโดยสำนักข่าวต่างชาติ ก็คือ The Straits Times ของสิงคโปร์นะครับน่าสนใจมากเพราะว่า โจโกวิโดโดนะครับหรือว่าชื่อเล่นเรียกกันว่าโจโกวินะครับ เป็นคนแบบสมถะมีภาพลักษณ์ที่เป็นนักการเมืองที่เท้าติดดิน
อืม
และการให้สัมภาษณ์นี้ก็จะพูดจาแบบตรงไปตรงมาไม่เหมือนนักการเมืองที่อาจจะมีลีลา สัมบัติสำนวนมากหน่อยนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า จากนี้ไปเนี่ยการเมืองอินโดนีเซียก็อาจจะพลิกโฉมพอสมควร เพราะว่าโจโกวิโดโดเนี่ยเป็นผู้นำประเทศคนแรกที่ไม่ได้มาจาก กลุ่มนักการเมืองที่เขาเรียกว่าเป็น elite ไงคือเป็นพวกคล้ายๆเป็นพวก
ค่ะ
ศูนย์อำนาจที่อยู่ในจาการ์ตาก็เป็นนักการเมืองที่มาจากโน่นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเป็นผู้ว่าในเมืองนั้น ก่อนจะมาเป็นผู้ว่าจาการ์ตาแล้วก็โดดเข้ามาสู่เวทีการเมืองระดับชาติเลย คือไม่ไม่มีเส้นสายไม่เป็นหนี้บุญคุณทางการเมืองกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเขาจึงกล้าหลายคนเชื่อเขากล้าที่จะ
กล้าที่จะทำ
ทำอะไรหลายอย่างเพราะว่าไม่ต้องเกรงใจใครไง
อืม
ที่สำคัญก็คือว่าเขาเป็นนักการเมืองที่พูดง่ายๆว่าสัมผัสประชาชนใกล้ชิดมากและนี่เป็นเรื่องที่จะปวดหัวสำหรับฝ่ายรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง
อืม
ตอนนี้มีการจัดหน่วยกำลังอารักขาทั้งหลายนะครับแต่ว่าที่คนเขากลัวกันคือว่า โจโกวิโดโดเนี่ยบางทีเดินเดินอยู่สมมติว่าไปไปตรวจพื้นที่เนี่ย ก็เดินนอกแถวเลยนะไปจับมือกับชาวบ้าน
อืม ค่ะ
ในสมัยที่เป็นผู้ว่าทั้งที่ที่เมืองที่เขา ที่โซโรนะครับเป็นเมืองบ้านเกิดเขาแล้วก็ที่จาการ์ตาเนี่ย
ค่ะ
แต่พอเป็นประธานาธิบดีเนี่ยหลายคนก็ก็หวั่นไหวหวั่นใจเหมือนกันว่าจะทำอย่างนั้นอีกหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ว่าจาการ์ตามันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนผู้ว่าสุขุมพันธ์ใช่ไหมจะไปเดินตรวจน้ำท่งน้ำท่วมอะไรก็ไม่ใช่มีปัญหาแต่พอเป็นผู้นำประเทศเนี่ย
ค่ะ อา อืม มันมีอำนาจนะ
อำนาจแล้วก็มีคนปองร้ายแน่นอนนะครับคนที่ไม่ชอบใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไปแตะ ยิ่งไปแตะ
ยิ่งถ้าไปทำอะไรที่มันไปแตะ
อืม
เรื่องที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ Straits Times สัมภาษณ์มีประเด็นน่าสนใจหลายประเด็นเลย มีคำถามใหญ่ ซึ่งก็คงจะเป็นคำถามที่คนไทยอย่างเราคงถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงที่ นักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งสมมติว่าเป็น นายกอบจบุรีรัมย์เงี้ยใช่ไหม <laughs> แล้วก็เป็นผู้ว่ากรุงเทพแล้วก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมก็คงสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงที่คนที่อยู่บุรีรัมย์ซึ่ง ก่อนหน้านี้สองปีที่แล้วไม่มีใครรู้จักเลยนะ
อืม
ชื่อนี้โจโกวิโดโดไม่มีคนอินโดนีเซียแทบไม่เคยได้ยินเลยจนกระทั่งมาเป็นผู้ว่าแต่ว่ามาเป็นผู้ว่าเนี่ย โด่งดังเพราะว่าเป็นผู้ว่าที่ที่กล้าชนกับปัญหาหลายอย่าง
อืม
เรื่องของระบบไฟฟ้าระบบรถขนส่งมวลชนเขาก็ทำให้มันเดินหน้าได้หลังจากที่คลากระสังมานาน จาการ์ตานี่มีชื่อเสียงเรื่องรถติดมากแห่งหนึ่งในในโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เขาเข้ามาก็ทำให้โครงการนี้เดินหน้าได้ซึ่งก็เชื่อว่าจะให้ลด ปัญหาจราจรได้กับเรื่องของการจัดเรื่องความเรียบร้อยความสะอาดมีปัญหาเหมือนกรุงเทพ
อืม
พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับพวกหาบเล่
หาบเร่ ค่ะ
<laughs> ก็เนี่ยจัดที่ไปขายอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เข้าไปทำให้ระบบราชการในกรุงจาการ์ตาเนี่ยมันมี มันมีขั้นตอนน้อยลงทำให้คนได้รับบริการที่ดีขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างชัดเจนของโจโกวิโดโดก็เริ่มมีชื่อเสียง แต่คำถามใหญ่คือว่าพอมาสู่การเมืองระดับชาติแล้วเนี่ย เขาจะทำอย่างที่เขาเคยทำมาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าระดับชาติแล้วมันก็มีข้อจำกัดมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ
มันมีกลุ่มผลประโยชน์เยอะมากเลย เขาก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกเมื่อมีนักข่าวที่สัมภาษณ์ก็ถามว่าคุณคิดว่าคุณสามารถก้าวจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไร ก็ตอบว่าเพราะว่าผมมีพลังที่ได้มาจากประชาชนเขาพยายามอิงกับประชาชนนะ
อืม
อันนี้คือคำคือเป็นคำพูดเลยว่า I get energy from the people
อืม
ก็คือได้พลัง เนี่ยมาจากประชาชนก็คือพูดง่ายๆว่าคือได้รับความฉันทานุมัติจากประชาชนมาทำงานและเพราะฉะนั้นเขาก็มีความมั่นใจว่าจากนี้ไปเนี่ยเขา
เสียงสนับสนุนอืม ค่ะ
เขาก็กล้าที่จะ เดินหน้าทำอะไรหลายอย่างที่อดีตผู้นำ ทั้งหลายนี้ไม่กล้านะครับ คราวนี้ เขาจะต้องอยู่ในตำแหน่งผู้ว่าจนถึงตุลาคมนี้ นะครับเพราะว่า ก่อนที่จะขึ้นมาแทน ซูซิโลบัมบังผู้นำคนปัจจุบันนี้นะครับก็อีกไม่กี่เดือนนี่สองเดือนใช่ไหมครับก็มีเวลาเตรียมตัว
อืม ค่ะ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็เฝ้าดูเหมือนกันว่าเขาตั้งครม.ยังไงนะ
เขาจะมาในเดือนตุลาคมทีนี้ครมเขาก็คือก็หลังจากนั้นก็ก็อืม
ใช่ใช่ ก็ ก็ต้องมาจากนั้นก็ตั้งตั้งครม.คราวนี้คนก็จะดูหน้าตาครม.เหมือนกันก็เหมือนกับที่จะดูหน้าตาครม.ของบ้านเราว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะจริงจังกับเรื่องของการจัดการกับปัญหาเรื่องการ
ค่ะ อืม
แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมากขนาดไหนเพราะอินโดนีเซียก็มีปัญหาเรื่องการทุจริตเยอะมากเลย
อืมค่ะ
ก็เป็นความท้าทายของเพื่อนบ้านเรานะครับผมว่าดีครับเราจะเปรียบเทียบกันดูนะว่า
ใช่คือถ้าไม่ได้ดูเรื่องที่มา
อืม อืม
คือถ้ายกเว้นเรื่องที่มาว่าของเราไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็
อ่าใคร
ลองดูว่าผู้นำทั้งสองคนที่บอกว่าจะมาพลิกโฉมมาอะไรเนี่ยจะ
<laughs> ใช่ใช่
ทำได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า ครับโอละครับอ่าเช้าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
อุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้า เอ บี บี เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป โทร ศูนย์ สอง หก หก ห้า หนึ่งพัน